มาดู บรรยากาศของการเมืองกันบ้างค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะแต่ก็หลายๆพรรคการเมืองก็ถือโอกาสนี้แหละค่ะในการลงพื้นที่ไปพบปะกับพี่น้องประชาชนเริ่มต้นจากรวมไทยสร้างชาตินะคะเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะพร้อมกับแกนนำก็ไปที่ตลาดอตกนะคะไปพบปะกับพี่น้องประชาชนค่ะท่านก็บอกว่าคืออย่างแรกท่านบอกว่าขอโทษนะที่ที่ต้องมารบกวน <laughs> ขอโทษที่มารบกวนในการเดินตลาดนะคะแต่ว่าที่ตลาดอตกแล้วก็ท่านไปที่อตกจตุจักรแล้วก็บงมาเช่นะคะในแถบๆนั้นนะคะไปตลาดแถบนั้นนะคะก็ได้รับเสียงตอบรับได้รับ การต้อนรับอย่างดียิ่งนะคะและพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ได้พูดถึงนโยบายของพรรคกับเรื่องของสวัสดิการด้วยนะคะเพราะว่ามันก็เป็นประเด็นที่นักข่าวก็ก็ก็ต้องการจะถามอะว่าเออท่านมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนโยบายในการแจกเงินของเอ่อพรรคอีกพรรคหนึ่งที่ให้หนึ่งหมื่นถ้ามาเปรียบเทียบกับรวมไทยสร้างชาติแล้วอย่างไรกันบ้างเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้ชี้แจงและท่านก็ได้ทำความเข้าใจก็คือว่าการช่วยเหลือเหล่านั้นมันพุ่งเป้าไปสู่คนที่มีความเดือดร้อนจริงๆหรือไม่อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่พลเอกประยุทธ์กับรวมไทยสร้างชาติได้มีการตอกย้ำกับนโยบายที่จะให้เงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะท่านก็บอกว่าไม่ได้ติเตียนว่าใครทั้งหมดตนบอกเหตุผลของตนและล่าสุดตนเป็นผู้บริหารเองในขณะนี้ก็ลองเปรียบเทียบดูถ้าไม่พุ่งเป้าเราจะเพียงพอหรือไม่ถ้าไม่แก้ปัญหาแบบพุ่งเป้าใครเดือดร้อนมากเดือดร้อนน้อยก็ต้องดูแลกันตามนั้นทุกเรื่องก็ต้องทำตามนี้ในหลักการนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงพลเอกประยุทธ์ค่ะ
ก็ มีความจำเป็นจะต้องออกมาเดินพื้นที่ ในฐานะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามของรวมไทยสร้างชาติด้วย ก็เป็นกติกาที่ต้องหาเสียงกันนะครับก็ต้องขอโทษหากว่า รบกวนคนที่มาตลาดต่างๆทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็ยินดีที่ทุกคนให้การต้อนรับ ถือว่าอย่างดียิ่งนะครับทุกคนก็มีมิตรไมตรีให้กัน ผมก็อวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการค้าขายอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็เป็นสิ่งที่ ผมก็กลับมามองว่า ต้องมีการบ้านกลับไปคิดอีกแล้วว่าจะทำไงให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะที่นี่ก็เป็นที่เราทำต่อแล้วก็ทำใหม่ ให้มันดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาบ้านเราก็คือร้านค้ารายเล็กน้อยเยอะค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเรียกว่ากำลังการผลิตเยอะ แต่กำลังซื้ออาจจะน้อยไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้ทั้งสองทางได้ขึ้นไปด้วยกันถ้าคนขายและคนซื้อให้สามารถจะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนระดับฐานรากนะครับเศรษฐกิจฐานรากเป็นส่วนสำคัญของประเทศไทยในวันนี้และวันหน้านะครับในส่วนที่งบประมาณของรัฐบาลที่เพิ่มเติมมาก็คือในเรื่องการลงทุน โดยเฉพาะการทุนใหม่ๆจากต่างประเทศนะครับซึ่งเราก็จะมีเรามีแผนงานมีกำหนดการไปบ้างแล้วล่ะนะก็จะมีผลในภายไม่กี่ปีข้างหน้านะครับก็จะเติมทั้งสองอย่างให้เต็มประเทศไทยก็จะมั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืน
อยากให้ท่านนายกอธิบายในเรื่องของเงินที่บอกว่ามากกว่าหนึ่งหมื่นนะคะที่ของนโยบายพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ
อะไรนะ ก็
มากกว่าหนึ่งหมื่น
ก็ลองดูตัวเลขง่ายๆนะจ๊ะถ้าถ้าสมมุติว่า อะไรถ้าตัวเลขเราทำได้นะที่คำนวณดูแล้วเนี่ยไม่ผิดกติกาไม่ผิดกฎหมาย ก็ตั้งวงเงินไว้หนึ่งพันใช่ไหมเดือนหนึ่งใช่ไหม แล้วทุกเดือนได้คนละหนึ่งพันใช่ไหมถ้ารวมปีได้เท่าไหร่หมื่นสองใช่ไหม
ค่ะ
เออการเมื่อเปรียบเทียบหมื่นหนึ่งกี่เดือนนะ
หกเดือน
หกเดือนได้ได้เท่าไหร่เงินนะ
หนึ่งหมื่นรัศมีสี่กิโลเมตร
ก็หกพันหกหมื่นใช่ไหมก็ได้หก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 หมื่น เดือนเดียวใช่ไหม เดือนเดียวครั้งเดียวหกเดือน
ครั้งเดียว
แล้วแล้วไอ้ที่ได้พันนี่ได้ทุกเดือนเปล่า
ทุกเดือนก็สิบสองเดือนก็หมื่นสอง
เออก็คูณตัวเลขดูสิ ว่ามัน <coughs> มันมากน้อยยังไงแล้วมันมันมัน พุ่งเป้าไปสู่กลุ่มที่เขามีความเดือดร้อนจริงหรือไม่นะการใช้เงินเนี่ยไม่ใช่หว่านไปทั่วไม่ได้ อันนี้ก็เป็น อะไรล่ะความคิดเห็นของ <coughs> ทั้งต่างประเทศด้วยอะไรด้วยทั้งหมด เราก็มาวิเคราะห์วิจัยวิจัยดูว่าเอ๊ะอะไรเราทำได้เราทำไม่ได้ใช่ไหม ก็อย่าลืมว่าอย่างไรก็ตามเราต้องให้ความสำคัญกับเสถียรภาพการเงินของเราที่แข็งแกร่งนะจ๊ะ
อย่างนโยบายที่กกตให้ส่งภายในวันที่สิบแปดในเรื่องนโยบายที่มาของเงินอะไรเงี้ยในส่วนรวมไทยทำเสร็จหมดแล้วหรือว่าส่งแล้วยังคะ
เขาทำแล้วเขาทำแล้ว เขาทำแล้ว ทำแล้วทำแล้ว ทำแล้วทำแล้วเขาเราเขาต้องส่งให้ทันสิเขาทำมาตั้งหลายวันแล้วเพราะเขารู้ว่ามันจะต้องชี้แจงกกตที่มามายังไง จากตรงไหนใช่ไหมเพราะจะจะใช้จ่ายอะไรก็ต้องคำนึงถึงรายรับที่เรามีอยู่ แล้วก็รายจ่ายที่เราทำที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วเดิม ซึ่งการดูแลผู้มีได้น้อยก็มีอยู่แล้ว
ท่านครับผลโพลที่ออกมาจะทำให้ท่านเสียกำลังใจ
ไม่เสียหรอกไม่เสียก็ก็เป็นเป็นเรื่องของประชาชนนะ ก็เป็นเรื่องของประเทศชาตินะว่าจะได้รับอะไรต่อไปก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนผมไม่ห้ามไปไป ไปอะไรกับใครไม่ได้อยู่แล้วที่สำคัญที่สุดนะคือผมมองในแง่ว่าทำยังไงให้ประชาชนเข้าใจและได้เกิดความร่วมมือและถ้าเราหาเสียงกันแบบ ให้มีแต่ให้มีแต่ให้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเราก็ทราบมาอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาก็เกิดมาเยอะแยะแล้วแล้วไม่ได้อะไรกลับมาไหมก็มีปัญหามาตลอดอ่ะ เพราะณวันนี้ทุกประเทศในโลกใบนี้เขาก็ใช้วิธีการนี้ก็คือ การดูแลเฉพาะเจาะจงนะกลุ่มรายได้เท่าไหร่ควรจะได้อะไรใช่ไหมอะไรที่ควรจะได้ทุกคนอะไรที่ควรจะได้บางคนบางรายได้เขามีหลักคิดทั้งหมดแหละคือพูดพูดเองเออเองทั้งหมดคนชอบก็ก็กรรมเวรของประเทศชาติไปแล้วกัน